สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมาชวนทำ
วุ้นโกโก้ค่ะ เหมาะกับช่วงอากาศร้อนๆอย่างนี้มากเลยนะคะ หรือใครจะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตก็ได้ ยิ่งดีเลยค่ะ จะอร่อยเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยค่ะ เริ่มด้วยการเตรียมของเหลว2ส่วนนะคะ ส่วนแรกคือนมพิทาชิโอ 400 ml ใครจะเปลี่ยนเป็นนมอัลมอนด์ก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆ ใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือวิปครีมในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ใครจะเปลี่ยนส่วนนี้เป็นหัวกะทิก็ได้นะคะ แต่สำหรับโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตแล้วเนี่ย วิปครีมจะให้รสชาติที่เข้ากันได้มากกว่าค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปในของเหลวทั้งสองส่วนนะคะ ส่วนละ 7 กรัมหรือประมาณ 2 ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ใส่ลงไปทั้งสองส่วนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็คนๆให้ผงวุ้นจมน้ำลงไปสักหน่อย แล้วปล่อยทิ้งไว้สัก 30 นาที ให้ผงวุ้นได้อิ่มน้ำเต็มที่ค่ะ เพื่อความมั่นใจอะนะคะ เสร็จแล้วนำส่วนผสมแรกที่เป็นนมพิทาชิโอ ขึ้นตั้งบนไฟอ่อน คนผสมให้วุ้นละลาย สังเกตว่าไม่มีเม็ดวุ้นเกาะติดช้อนที่คน หรือว่าเกาะติดด้านข้างของหม้อนะคะ แล้วใส่ผงโกโก้ 1/3 ถ้วยตวงลงไป ถ้าใครชอบเข้มข้นกว่านี้ก็เพิ่มได้ ตามด้วยผงกาแฟสำเร็จรูปสัก1ช้อนชา ส่วนนี้ถ้าไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คนให้ละลายเข้ากันดี แล้วเติมกลิ่นวานิลาลงไปสักหน่อย ถ้าไม่สะดวกก็ไม่ต้องใส่ค่ะส่วนนี้ วันนี้น้าแจงเลือกใช้เป็นไซรัป 2 ช้อนโต๊ะ เพราะอยากให้ส่วนนี้ออกหวานหน่อยนะคะ คุณสามารถใช้สารให้ความหวานที่คุณชื่นชอบ ในปริมาณที่คุณพึงพอใจได้เลยค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็นำส่วนผสมที่ได้ เทลงในถาดหรือว่าภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ ของน้าแจงแบ่งใส่เพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะตั้งใจจะทำให้ออกมาเป็นชั้นๆ แต่ถ้าน้องๆหลานๆต้องการทำให้ง่ายขึ้น ก็เทส่วนผสมทั้งหมดลงไปในครั้งเดียวได้เลยค่ะ แล้วตั้งทิ้งไว้ให้เซ็ตตัวสัก 15 นาที ตั้งในอุณหภูมิห้องปกตินี่แหละนะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมที่เป็นวิปครีมขึ้นตั้งไฟอ่อนเช่นกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คนผสมให้วุ้นละลาย โดยส่วนนี้น้าแจงจะใส่สารให้ความหวานลงไปเพียงแค่1ช้อนโต๊ะ แล้วตามด้วยดอกเกลืออีกครึ่งช้อนชา คนส่วนผสมจนกว่าทุกอย่างจะเข้ากันดี แล้วนำลงไปราดทับลงบนชั้นโกโก้ที่พักไว้ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คุณสามารถเทลงไปได้ทั้งหมดเลย แต่ของน้าแจงจะใส่ลงไปเพียงแค่ครึ่งเดียวค่ะ แล้วตั้งทิ้งไว้อีก 15 นาทีนะคะ ถ้าใครจะทำเป็นชั้นๆเหมือนน้าแจง ก่อนจะเทส่วนผสมที่เหลือลงไปอีกชั้นหนึ่ง วุ้นอาจจะเริ่มจับตัวได้ใช่ไหมคะ เราก็แค่เอาเขาขึ้นไปตั้งบนไฟอ่อน คนผสมสักครู่จนวุ้นละลายคลายตัวออกมาแล้ว จึงค่อยนำลงไปราดทับบนชั้นวิปครีมที่พักไว้ค่ะ ชั้นสุดท้ายก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเริ่มจับตัวก็นำมาอุ่นบนไฟอ่อนๆสักครู่ แล้วจึงนำไปราดทับบนชั้นโกโก้ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วล่ะค่ะ นำไปใส่ตู้เย็นสัก 3-4 ชั่วโมง จนกว่าจะเย็นจัดชื่นใจ แล้วค่อยนำออกมาตัดแบ่งรับประทานค่ะ อย่าลืมนะคะว่า คุณสามารถเปลี่ยนจากผงโกโก้เป็นดาร์กช็อกโกแลต 85% ขึ้นไปได้ และสามารถลดขั้นตอนด้วยการทำเพียงแค่ 2 ชั้นได้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากคอมบูชาของน้าแจงไว้กับทุกท่านด้วยค่ะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ